ครับก็มาร่วมด้วยเนาะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับ บรรพชนนะครับ บรมครูศิลปิน ผู้ที่ล่วงลับไปนะครับ
ครับ
ซึ่งท่านสร้างคุณูปการให้กับวงการ เพลงของเรานี่มากมายมหาศาลเหลือเกิน
ครับผม
พูดง่ายๆว่าได้ทิ้งมรดกให้ลูกหลานเยอะแยะเลย
นะครับ ใช่
ครับ
นะฮะพวกเราก็มาร่วมนะครับรำลึกนึกถึงพระคุณของท่านนะฮะนักร้องเยอะหลายคนเนาะ
ครับผม
นะครับ
นี่พูดอย่างนี้หมายความว่าจะร้องเพลงเดียวใช่ไหม
เพลงเดียว
เพลงเพลงเดียวก็พอแล้วมั้งเพลง <laughs> นักร้องเยอะ
นายกบอกว่าเพลงเดียว
แบ่งๆเวลากันไป
ครับ
นะฮะมาร้องเพื่อรำลึกนึกถึงคุณครูนะครับ
นะฮะ นาคสังสิกาก็อยู่ในชุดคู่บุญคู่บวช
ครูบุญครูบวชแล้วก็จะบอกให้ฟังว่า
ครับ
ผู้ที่แต่งบทเพลงนี้เนี่ยก็เป็นบรมครูนักร้องเก่าอยู่นะ
ครับ
เขาชื่อสุรชัยจำเลียงนะครับหรือว่าเขาเป็นนักบวชแล้วก็สึกออกมาเป็นนักร้อง
อืม
ครับ
นะฮะแล้วก็มาบวชอีกจนท่านเสียชีวิตและผมได้มีโอกาส
อ่ะ
นำเพลงนี้มาร้องแต่เป็นสามเณรตัวเล็กเลย
อ่าฮะ
นะครับนะแล้วก็พอเป็นทศพลก็นำมาร้องอยู่ในบริษัทโฟร์เอสนะฮะชุดแรกเลย
ครับผม
ชุดนี้นี่ถ้าใครอยากจะซื้อไปฟังหรือว่าเอาไว้งานบุญงานบวชฟังในรถ
ฮะ
ติดต่อได้โทรไปที่เบอร์เบอร์โทรศัพท์ได้เลยที่